ฮะ
เหี้ย
โอ้โห โอ้โห ไลน์ไม่อ่านอ่านไม่ตอบแบบนี้ใช่ไหมอีน้อยแน่
ไม่มีอะไรคือ
นั่งไปเลย
ใจเย็น
อะไร
บีใจเย็นคือ
จะให้ใจเย็นอะไร
ไม่บีใจเย็นคือไม่มีอะไรคือ
ไม่มีอะไรอะไรแก้ผ้าอย่างนี้เป่ายิงฉุบมั้งไม่ต้องขอร้อง
พี่เอ
อยู่เฉยอยู่เฉยคือไม่ไอ้บี
พี่คะมันไม่มีอะไรจริงๆนะพี่
มันไม่มีอะไรแล้วนี่อะไร
บีอยู่เฉยหนู
กูหมีมันหนู
เอามึงบีเอาขอโทษครับคือ
พี่ช่วยหนูด้วยมันไม่มีอะไรจริงๆ
โอ๊ยแล้วชอบมากใช่ไหมอีนมปลอมเนี่ยฮะ
ไม่
พี่มันไม่ปลอมนะ
ของจริง
มันไม่ปลอมอะไรเนี่ยฮะ350ซีซีทำไมจะดูไม่ออกคิดว่าตัวเองเป็นใครคิดว่าตัวเองดีมากใช่ไหมหล่อเลือกได้เหรอส่องกระจกบ้างนะอี
ไม่ได้
พี่ให้หนูออกไปก่อนได้ไหม
อ้วน อยากออกมากใช่ไหม
ใจเย็นไอ้บี
พี่เปิดประตูเอาเสื้อผ้าให้หนูก่อน หุบปาก ตื่นเต้นเหรอตอนทำไม่คิดตอนนี้ตื่นเต้นเหรอ
โอ๊ย
ไหม พี่เอเปิดประตู
เดี๋ยวก่อน
พี่ช่วยหนูหน่อยนะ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 
เฮ้ย
ขอร้องอ่ะ
กูว่าพวกเราต้องช่วย
อย่าพี่ ผมว่าเรื่องนี้เราควรดูเฉยๆครับ
โอ๊ยพี่เปิดประตู
แป๊บเดียว
เฮ้ย
มีอะไรไหมครับ
พี่ช่วยหนูด้วย
อย่าครับ คนทะเลาะกันอย่าเข้ามามันอันตราย
เฮ้ย
โอ๊ยเอาเสื้อผ้ามา โอ๊ย
ไอ้อ้วนกูบอกให้มึงเอาเสื้อผ้ามาให้กูไหม แม่งโคตรเซ็งเลยว่ะ ที่ผ่านมาบีจะห่วยจะอ้วนจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเขาไม่เคยว่าไม่เคยสนใจไม่เคยรับฟังเวลาอยากให้ช่วยอะไรไม่เคยอยู่ดีจะบอกว่ายุ่งไม่มีเวลา
คือ
กินอะไรก็เอาแต่แชร์ไม่เคยเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ว่านะบางครั้งต้องให้นี่เลี้ยงอีก
คือบีใจเย็นก่อนรู้ว่าโกรธแต่คือน้องมันแก้ผ้าอยู่ข้างนอกเข้าใจไหมแล้วอพาร์ตเมนต์เนี้ยใครก็รู้ว่านี่ห้องพี่เดี๋ยวมันดูไม่ดีอ่ะ
พี่ช่วยหนูด้วย
ไม่ต้องกลัว ใจเย็นใจร่ม
รู้ความลับมึงหมดละ โดนกูลากมาแฉแน่
หายเลยรีบเพนเถอะเดี๋ยวคนจับได้
และไอ้ศักดิ์ไปไหนวะ
พี่ไปชนเขา ตายหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตายเปล่าไม่รู้ แต่มันเยี่ยวแตกเลยอะ สัตว์เอ้ยปวดก็น่าจะแวะเยี่ยวมาก่อน
ถูกบ้าไอ้พวกโกหก ที่แท้เนี่ยมันเป็นได้แค่เป็นมอไซค์นั่นหรอกเว้ย โอ้โห ทำมาเป็นแจ็ค
แม่
ย่า เอ้าย่าเปล่า